สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวสมาชิกหัวเดี่ยวเงินล้านทุกท่านนะคะ สวัสดีรถกระบะตู้ทึบไทยแลนด์นะคะแอดมินที่ดูแลเพจนี้ด้วยนะคะ พบกับพี่กัสอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยเนาะตอนนี้นะคะก็ ที่ร้านเรานะคะจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถชมสินค้ากันก่อนได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ อยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะกมที่ 20 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถกระบะไว้วิ่งงานนะคะ ไว้ค้าขายก็สามารถแวะเข้ามาชมสินค้ากันก่อนได้นะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสาวกนะคะTOYOTA REVO นะคะ ตัวนี้นะคะปี 2018 นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะตอนเดียวนะคะ TOYOTA REVO ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะคะ เราไม่ขายนะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาท เราไม่ขายนะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับ TOYOTA REVO ทุกรุ่นนะคะ ขอย้ำว่าทุกรุ่นนะคะที่ อยู่ในร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ที่เป็น TOYOTA REVO นะคะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ ดูรถที่ร้านนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งผ่านออนไลน์นะคะ หรือไลฟ์สดพิกัดนะคะ ให้ส่วนลดเลยนะคะ ทันที 30,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ตัวนี้ลดเหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ สมาชิกท่านใดสนใจนะคะ TOYOTA REVO ปี 2018 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูด้านในนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ด้านในนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวนะคะ กล้องไม่โฟกัส ภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเนาะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ ขอบอกว่าปี 2018 นะคะ ตัวนี้ไมล์วิ่งอยู่แค่ 26,000 โลเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 26,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าอุ่นใจสบายใจได้นะคะ ซื้อรถที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ เรารับประกันคุณภาพนะคะ ไม่มีประวัติชนมาคว่ำมาไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า เราจะดูกันไปช้าๆนะจ๊ะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมหลังไมค์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่กัสจะแนะนำให้นะคะ สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะสอบถามกันได้นะคะจริงๆลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยก็ถือว่าเขาหมดโอกาสในการเช่าซื้อนะแต่เรามีทางออกให้นะคะคุณลูกค้าก็โทรเข้ามานะคะที่เบอร์โทรพี่กัสนะคะ 0819123308 นะคะเราก็ยินดีนะคะที่จะช่วยเหลือคุณลูกค้านะคะสำหรับ REVO รุ่นนี้นะคะพี่กัสแจ้งก่อนนะคะมันเป็นกระบะช่วงสั้นนะคะเป็นกระบะช่วงสั้นเนาะลูกค้าที่สนใจนะคะอยากได้รถกระบะตอนเดียวนะคะสามารถทักแชททักไลน์นะคะหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะโปรโมชั่นพิเศษดีๆอย่างนี้นะคะอยากให้คุณลูกค้าจับจองกันไว้เลยนะคะตัวนี้นะคะเราสามารถ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเราไม่ใช่สามารถสิลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะตัวนี้พี่กัสแถม กระทะให้เลยนะคะคู่หลังนะคะกระทะบรรทุกคู่หลังให้เลยนะคะตัวนี้เป็น REVO ปี 2018 นะคะเป็นกระบะช่วงสั้นนะคะคุณลูกค้า ได้ตู้ ทึบนะคะเป็นตู้ใหม่เลยนะคะสูง2 เมตร 10นะคะเดี๋ยวเราจะดูภายในตู้กันนะจ๊ะ ตู้ใหม่เลยนะคะไม่ใช่ตู้มือสองแล้วเราเอามาซ่อมเอามาแซมนะไม่ใช่นะคะตัวนี้เราเน้นของใหม่นะคะของดีมีคุณภาพนะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะสมาชิกท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ร้านเราไม่ปิดนะคะก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสอบถามเส้นทางกันได้เนาะอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะกม.ที่ 20 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนั่นเองนะคะเลยบริษัทมิตซูกันยงมาเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะก็จะเจอร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะจะมีรถกระบะตอนเดียวจอดบริเวณหน้าร้านเยอะมากเลยนะคะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามในช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะของพี่กัสก็จะมีช่องทาง YouTube นะคะช่องทางนี้ก็ สามารถติดต่อกันได้นะคะตัวนี้ เสริมแหนบให้ด้วยนะคะแล้วก็บริการ ลงเล่มให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถ TOYOTA REVO นะคะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะเป็นเดือนเมษาเนาะเราก็จะจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถ TOYOTA REVO นะคะเราให้ส่วนลดเลยทันทีนะคะ 30,000 บาทนะคะเช่นเดียวกับคันนี้นะคะคุณลูกค้าตัวนี้ได้ระบบไฟฟ้าทั้งคันสวัสดีสมาชิก 24 ท่านที่เข้ามาชมนะคะเดี๋ยวพี่กัสจะพาเดินดูรายละเอียดรอบๆรถนะคะเรามีรถทุกรุ่นจริงๆนะคะคุณลูกค้าสนใจก็สามารถแวะชมกันก่อนได้นะคะ ตัวนี้หล่อนะคะตัวนี้ ใครที่สนใจ Isuzu เราไม่ได้ทำโปรโมชั่นนะคะพี่น้องหัวเดียว <laughs> Isuzu เราไม่ได้ทำโปรโมชั่นนะคะตัวนี้รถปี 2017 นะคะเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะลูกค้าที่อยากได้ Isuzu ไปสาวก Isuzu ก็สามารถมาดูรถกันได้นะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ รีโวเรามีเยอะมากเลยนะคะเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าหรือสมาชิกท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้ TOYOTA REVO นะคะลูกค้ารับไปเลยนะคะส่วนลด 30,000 บาทอย่างเช่นตัวนี้นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะคุณลูกค้ารับส่วนลดไปเลยนะคะ 30,000 บาทเหลือเพียง 439,000 บาทเท่านั้นนะคะโปรโมชั่นเร้าใจขนาดนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะเห็นไหมคะบริเวณหน้าร้านเราอาจจะมี รถเล็กน้อยประบางเนาะก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง อยู่บ้านนะคะงดเชื้อเพื่อชาติเนาะก็ลูกค้าสามารถช็อปออนไลน์ได้นะคะในเพจพี่กัสหรือใน Facebook พี่กัสนะคะก็ add เพื่อนกันเข้ามาได้นะคะสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะจองขั้นต่ำนะคะในกรณีที่จองออนไลน์เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่น TOYOTA REVO นะคะเรามีให้กับคุณลูกค้าจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยนะคะจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยนะคะสมาชิกท่านใดที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาชมรถกันได้นะคะเรามีรถให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสรรอย่างมากมายเลยนะไม่ใช่มีเฉพาะ REVO นะคะเรายังมี Toyota อะไรนะแชมป์นะคะแล้วก็ยังมี Isuzu นะคะเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะคุณลูกค้าสนใจอยากได้ประเภทไหนแบบไหนนะคะเราก็มีให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรเลยนะคะตอนนี้นะคะ Toyota แชมป์นะคะราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota แชมป์นะคะมีเพียง1คันนะคะคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้ Toyota แชมป์ก็สามารถเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะใครมาก่อนก็ มีสิทธิ์เลือกก่อนได้นะจ๊ะสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะเดี๋ยวพี่กัสจะเข้าไปรับเพื่อนนะคะใครที่แอดมาหาพี่กัสนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปรับเพื่อนเนาะก็เดี๋ยวไลฟ์สดจบนะคะก็จะเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะใครที่ติดปัญหาทางด้านใดนะคะเงินดาวไม่พอนะคะหรือว่าเงินดาวไม่มีนะคะไม่ต้องกังวลใจไปนะคะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะเรายินดีให้คำปรึกษานะคะ มาพูดมาคุยกันก่อนได้นะคะเอกสารรายได้ชัดเจนนะคะลูกค้าอาจจะไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะสักบาทเดียวนะคะก็ฝากสมาชิกด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูคันที่พี่กัสไลฟ์สดเมื่อสักครู่นี้นะคะ คันที่กำลังล้างอยู่นะคะก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะปี 2015 นะคะราคา 300,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ถือว่าสวยงามนะ แล้วก็เน้นรถปีใหม่นะคะ รถปีใหม่มากเลย ฮะ รายละเอียดรอบๆรถนะคะตัวนี้มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะคะแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมนะคะด้านข้างกระจกก็จะมีไฟเนาะ สวยไหมคะ สวยนะคันที่เรากำลังล้างอยู่เดี๋ยวนะคะกล้องไม่โฟกัสตัวนี้ก็ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะคะรถทุกคันของเรานะคะล้างทำความสะอาดดูแลอย่างดีเลยนะคะรถที่เข้ามานะคะไม่ใช่รถที่ปลดระวางนะคะแล้วก็ไม่ใช่รถที่สวมซากสวมทะเบียนแน่นอนนะคะการันตีคุณภาพให้ได้เลยนะคะอันนี้รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะคุณลูกค้า ดูแลรถรักษารถนะคะใส่ใจรถต้องดูที่ร้านดูรถที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะแล้วก็ที่ร้านนะคะรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะคะให้ราคาสูงนะคะสนใจเป็นรุ่นไหนนะคะก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่กัดก็มีเพื่อน add เข้ามาหลายท่านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับเพื่อนกันก่อนนะคะสามารถสอบถามกันได้นะเดี๋ยวให้ดูภายในอีกสักหนึ่งรอบนะคะสำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ฮะ ภายในตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะภายในเป็นเบาะผ้าพวงมาลัย power นะคะ แอร์แบ็ก3ลูกเลยนะคะไมล์วิ่งอยู่ที่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะสมาชิก พี่ก็จะฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะจ๊ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะรถกระบะตอนเดียวนะคะสามารถแวะเข้ามาได้เนาะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็เรามีรถให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสรรอย่างมากมายเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะจะสิ้นโปรโมชั่นตัวนี้นะคะจะสิ้นสุดจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่น TOYOTA REVO นะคะส่วนลด 30,000 บาทนะคะเป็นของคุณลูกค้าทันทีเลยนะคะฝากสมาชิกทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามในช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube ให้พี่กัดด้วยนะคะส่วนวันนี้นะคะพี่กัดต้องขอตัวลาคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ